สำหรับโทรศัพท์ของเรานะซึ่งเป็นระบบ Android ส่วนระบบ iOS ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ โทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android จะตรวจสอบได้อย่างไรว่ามีแอปโจรหรือแอปดูดเงินแอบแฝงอยู่นะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ เราไปที่ เนี่ยครับ การตั้งค่าครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ ไปที่แอป เปิดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าจะมี สามจุดอยู่ข้างบนนะสามจุดเรียงกันลงมาหรือเรียงกันเป็นแถวลงมาเนี่ยครับสามจุดนะฮะทางขวามือนะครับ กดสามจุดนี้ครับ มันก็จะขึ้น เมนูมาว่า เรียงตามแอปพื้นฐานตัวจัดการ แสดงแอประบบการเข้าถึงพิเศษรีเซ็ตแอปที่ตั้งไว้เราไปที่การเข้าถึงพิเศษครับคลิกเข้าไปครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับเขาจะเข้าไปหน้า เมนูของการเข้าถึงพิเศษครับ นี่ถ้าเข้าได้แบบนี้แสดงว่าเราไม่มีแอปโจรแอบแฝงอยู่ในเครื่องของเรานะครับ แต่ถ้ามันเข้าไม่ได้นะมันเด้งกลับมาหน้าจอนะฮะ ครับแบบนี้นะฮะ แสดงว่ามันมีแอปโจร แอปดูดเงินแอบแฝงอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ นี่เราจะทำไงครับก็ไปที่เดิมนะครับไปที่การตั้งค่าเนี่ยครับ กดเข้าไปนะครับ ไปที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนไปท้ายสุดนะครับจะมี ข้อความว่า reset ตัวนี้นะครับหัวข้อ reset เนี่ยครับถ้าเรากดนะครับ สิ่งที่เราสร้างไว้นะครับ ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อมูลอื่นนะครับก็จะหายไปหมดนะครับ ยกเว้นแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมั่นใจแล้วนะครับว่าท่านสำรองข้อมูลต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่จะกดรีเซ็ตนะครับ เมื่อเมื่อเรา เรากดรีเซ็ตไปนะครับ แอปโจรเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ ส่วนแอปที่เราติดตั้งภายหลังที่ผ่าน Play Store นะครับ เราก็ไปหามาติดตั้งใหม่นะ ให้มันถูกต้องนะครับสำหรับแอปต้องติดตั้งผ่าน Play Store เท่านั้นนะในระบบ Android ครับ ถ้าในระบบ iOS นะครับก็ติดตั้ง ผ่าน App Store ครับ